อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เกาะลีเป๊ะนะครับ วันนี้มาเอ่อมาเยี่ยมเยียนนะครับเคสของผู้ที่ทานนะครับมากิพลัสและล็อกเบอร์กี้ของเรานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าเกาะลีเป๊ะ เอ่อโฮมสเตย์นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับเอ่อที่นี่นะครับก็จะเป็นเอ่อเจ้าของเนี่ยก็จะ เป็นเอ่อชื่อครูพี่โสมนะครับก็อ่าเป็น คนที่ จัดจำหน่ายนะครับมากิพลัสอยู่บนเกาะลีเป๊ะนี่เองนะครับ ก็เป็น รายใหญ่ทีเดียวนะแต่แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันกับครูพี่สมเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรีสอร์ทเล็กๆนะครับ อยู่ใจกลางของ เกาะลีเป๊ะนะครับ อ่าเป็นไงครับเป็นไง นะครับ อ่านะครับ อ่าเจอครูพี่สมแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตทักทายครูพี่สมตรงนิดนึงนะครับ อ่าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าครูพี่สมครับขออนุญาตครูพี่สมแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่ออ่าแสงโสมหันคเมค่ะ ก็เป็นครูที่โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะค่ะที่นี่
อ๋อครับครูพี่สมก็เป็นเอ่อผู้จัดจำหน่ายมากิพลัสรายใหญ่ที่เกาะลีเป๊ะนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากทานอยู่บนเกาะอยากทานนะก็ติดต่อกับครูพี่สมได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกันด้านบนดีกว่าไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเชิญเลยครับ อ่านะครับโอเคนะเอ่อขออนุญาต ให้ครูพิสมบอกเล่าถึงเคสความประทับใจที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่พิเศษมากๆเลยเนาะก็เลยวันนี้ได้เดินทางมาที่เกาหลีเป๊ะนะครับมามาให้เห็นตัวจริงๆนะครับตัวเป็นๆเลยแล้วกันนะครับเอ่ออยากให้ครูพิสมช่วยเล่าถึงเคสนี้หน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
ค่ะก็เอ่อได้ อ่ารู้จักมา พลัสมาก่อนแล้วนะคะ ก็เอ่อสินค้าผลิตภัณฑ์เอ่อเยอะแยะมากมายที่ออกมาที่มีคุณภาพ แล้วก็อ่าที่เคสที่ประทับใจมากที่สุดก็คือเป็นของน้องใบบัวค่ะ ก็คือเป็นหลานของตัวเองนะคะ ก็นี่คุณแม่น้องใบบัวนะคะ
อ๋อชื่อน้องใบบัวใช่ไหมครับ
ก็ คือน้องใบบัวค่ะ
อืม
ก็อ่าตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยก็คือมีความผิดปกติ มีความผิดปกติก็คือเอ่อ หัวใจเขียวเนาะเอ่อเอ่อเกิดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
อืม หัวหัวใจหัวใจเขียวนี่มันเป็นยังไงนะครับ
ก็ หัวใจเขียวทีนี้ก็คุณหมอก็ตรวจก็ปรากฏว่าเอ่อเส้นเลือดไม่ครบนะคะ ก็ขาดเส้นเลือดหนึ่งเส้นอ่าที่จะสูบฉีดจากหัวใจไปที่ปอดเพื่อไปฟอกเลือดทีนี้
อืม อ๋อก็คือว่าก็คือว่า
ข้างไหน เอ่อเส้นเลือดข้างขวา
เส้นเลือดเส้นเลือดข้างขวาไม่สูบฉีด ไปที่ปอด
ใช่ใช่
อ๋อมันก็เลยทำให้
ทำให้
ปอดทำงานไม่ได้
คือหัวปอดทำงานไม่ได้แล้วก็เอ่อหัวใจเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนทำงานไม่ค่อยปกไม่เป็นปกตินะคะก็เป็นอะไรหัวใจเขียวโรคหัวใจเขียวนะ
อ๋อครับ อ๋อโรคหัวใจเขียว
ใช่ก็เลย
อืมครับ
ทีนี้ก็อยู่ตั้งแต่แรกเกิดก็ เอ่อใช้ต้องใช้สายออกซิเจนตลอดเลย
ตอนนั้น อ๋อตอนนั้นน้องน้องเกิดมาได้กี่สัปดาห์ครับตอนนั้น
เกิด เอ่อ
หลังคลอดน้องอยู่
หลังคลอด
อยู่ได้หนึ่งวันจากนั้นน้องไปอยู่ห้องไอซียู
อ๋อ
ประมาณเดือนกว่า
ครับก็คือคลอดได้วันเดียวแล้วก็เข้าไปอยู่ห้อง
ใช้ออกซิเจนตลอด
ไอ ซี ยู ใช้ออกซิเจนตลอดเลยหนึ่งเดือนเลยใช่ไหมอ่า <laughs> ไว้กำลังน่ารักนะครับอ่าครับแล้วยังไงต่อครับทีนี้พอไปอยู่ในห้องสักบอกห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู หนึ่งเดือนใช่ไหมเดี๋ยวอนุญาตให้คุณแม่ได้เล่า บ้างดีกว่าเป็นไงบ้างครับอยู่หนึ่งเดือนแล้ว
หลังจากนั้นหมอก็ถอดสายออกซิเจนออก
ครับ
ก็ รอให้น้องฟื้นตัวหายใจเองได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ก็กลับบ้าน
อืม อืมแล้วแล้วตอนนั้นน่ะได้ตัดสินใจ ให้ลองทาน
ค่ะ
มากิหรือล็อกเบอร์กี้นะครับ
ในในช่วงเอ่อเอ่อก่อนจะกลับบ้านก็คือหมอก็บอกว่าให้พยายามเอ่อเช็คอาการน้องให้ดีระวังตัวเขียวระวังเอ่อเรื่องออกซิเจนในร่างเอ่อใน
ครับ
ในร่างกายไม่เพียงพออะไรประมาณเนี้ยก็เลยเอ่อ
ครับ
เราก็คือมันเหมือนกับว่าเราพากลับบ้านได้แต่ว่ามันก็อยู่ในขั้นอันตรายอะค่ะต้องเฝ้าดูแลตลอดเพราะว่าไม่ได้สายเอ่อไม่ได้ใส่สายออกซิเจน
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยศึกษาหาพวกอาอาหารเสริมอะไรต่างๆที่ว่าที่จะช่วยให้น้องเนี่ยแข็งแรงเพราะว่าหมอก็บอกว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ร่างกายจะไม่โต
ครับ
อ่าก็เลยอ่าศึกษาหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมให้เขาร่างกายแข็งแรง
ครับ
ทีนี้ก็ก็มามาดูมากิมากิพลัสนะคะมากิอ่าน้ำมากิพลัสเนี่ยก็เลยอ่า
อืม
ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะหาสมุนไพรอะไรหรือเปล่ามาให้น้องเขากินแต่ว่า
ครับ
กลัวว่ามีความเสี่ยงเพราะตอนนั้นน้องยังอายุแค่สองเดือนเนาะ
อืม
กลัวว่ามีความเสี่ยงมีผลข้างเคียงอะไรต่างๆก็เลยแบบเออเอา
ครับ ครับ
ทดลองให้กินมากิพลัสไหมเพราะว่าก็ ความสะอาดเรื่องการผลิตเรื่องการผลิต
ครับ อืม
มีมีคุณภาพอะไรประมาณเนี้ยก็เลยทดลองให้กิน
ครับ
ทดลองให้กินพอกินแล้วก็น้องก็คือแข็งแรงแข็งแรง
อืม กินเฉพาะมากิพลัส
กินเฉพาะมากิ
มากิพลัส
มากิพลัสกับอ่า
ครับ ล็อกเบอร์กี้อ่าล็อกเบอร์กี้
ร็อกเบอร์กี้ ใช่ผสมกินก็กินทีทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็พอ
กินวิธีการกินกินยังไงครับ
ก็คือกินตอนเช้ากับอ่าก่อนนอนก็คือจะใส่ที่
อ๋อแบ่งแบ่งใส่ยังไงใส่
ใส่
ใส่หลอดยา
ใส่ยังเขาเรียกลิ้นใช่ไหม
ที่
ใช่
ผสมน้ำไหมครับเวลาเวลาเด็กรุ่นนี้ทาน
ก็ตอนตอนแรกผสมนิดนึงพอหลังๆพอเขา
ผสมผสมน้ำผสมนิดนึง
ไข่
ทาน
ทานได้
ไข่ไข่
ใช่ค่ะก็กินได้
อ๋อก็ก็เริ่มทานได้ใช่ไหมครับทานแบบเข้มข้นได้เนาะทีนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ทีนี้ก็พอไปตรวจก็คุณหมอก็ว่า เอ่อก็คือเส้นก็คือยืนยันแหละว่าว่าเส้นเลือดข้างหนึ่งไม่มีแต่ว่าเอ่อเส้นเลือดที่มีอยู่เส้นหนึ่งอ่ะคือเขาพยายามจะทำหน้าที่ทดแทน
ครับ ครับ
ทดแทนเส้นที่ขาดหายไป
อ๋อ
ก็เลยว่าก็ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ได้ปกตินะคะจากที่คุณหมอว่าเออน้องคงจะมีปัญหาด้านร่างกายคงจะไม่โต
อืม อืม
คงจะมีปัญหาด้านเอ่อเอ่ออะไรนะ ด้านสมองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือให้เฝ้าระวังให้ดีแต่ว่าเราก็คือน้องก็แข็งแรงพอกินมากี่พัดเนี่ย
ครับ อืม
คือ ก็แทบจะ
เหมือนคนเหมือนเด็กปกติเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไป ใช่แทบจะไม่ต้องไป
ว้าวว้าวมากเลยนะ
นอนโรงพยาบาลเลย
เออ เด็กอายุสองเดือน
สองเดือน
ทานมากิกับล็อกคู่กันนะครับก็กลับมาทำให้ปอดทำงานได้ข้างหนึ่งเอ้ยสองข้างแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เติบโตได้อย่างปกติเนาะ
ใช่
โอ้ถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะนี่นะครับชื่อน้องอะไรนะครับ
อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะ
ใครชื่อ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ใครชื่อใบบอยยกมือขึ้นค่ะ
ใส่ชื่อใบบัว
ยกมือขึ้น อ่าโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เคสเอ่อความประทับใจที่บอกเลยว่าว้าวมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความพิเศษนะครับสำหรับเคสนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เจอนะ กับเคสแบบนี้นะครับแล้วก็ กับคำถามที่ว่าเด็กอายุน้อยเนี่ยทานได้ไหมนี่ก็จะเป็นเอ่อบททดสอบที่ดีมากเลยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยว่าเด็กเด็กระดับสองเดือนเนี่ยก็ทานมากิกับล็อกเบอร์กี้ได้นะครับแล้วก็ช่วยให้เติบโตได้อย่างแข็งแรงด้วยนะครับ
<laughs> เนี่ย ค่ะ ใช่
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครูพี่โสมมากนะครับแล้วก็คุณแม่น้องใบบัวใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณน้องใบบัวด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว
ค่ะ ใบบัวก็ ดูฉลาดมาก
บ๊ายบายบ๊ายบายต้องฉลาดมากเลยนะเมื่อกี้เข้ามาน่ารักมากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เจอกับรายการเจ้าสัวมากินะครับได้อีกนะครับทางช่องเจ้าสัวมากิก็อย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับอ่า ได้แล้วจ้ะไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปกินไปเที่ยวกันดีกว่าโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี